ห้าข้อดีของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาตรฐานสากล ในการเลือกใช้ปุ๋ยที่ดีนะครับ เราควรเลือกใช้ปุ๋ยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ห้าข้อดีของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเป็นปุ๋ยเชิงผสม ระหว่างข้อดีของปุ๋ยเคมี และปุ๋ยอินทรีย์ผสานเข้าด้วยกันครับ ซึ่งมีข้อดีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ ช่วยให้ต้นยางพาราได้รับธาตุอาหารครบถ้วนธาตุอาหารหลักไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุอาหารรอง แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน และธาตุอาหารเสริม โมลิบดีนัม ทองแดง แมงกานีส นิกเกิล เหล็ก สังกะสี โบรอน คลอรีน ครบ สิบสี่ ธาตุ จะส่งผลทำให้ต้นยางพารา อุดมสมบูรณ์ เจริญเติบโตอย่างสมดุล บำรุงทั้งระบบราก ระบบใบ ระบบสร้างท่อน้ำยาง และระบบซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากแผลที่กรีด และระบบภูมิต้านทานโรคครับ สอง ปรับปรุงโครงสร้างดิน และเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ให้กับดินครับ ส่วนของปุ๋ยอินทรีย์จะปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีขึ้น จุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายอินทรียวัตถุ และปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นยางพาราได้กินอย่างยาวนานครับ สาม เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมปุ๋ยเคมีครับ อินทรีย์วัตถุในปุ๋ย จะช่วยจับและค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารในปุ๋ยเคมี ลดการสูญเสีย ลดการละเหิดละเหยหนีของปุ๋ยเคมีครับ ทำให้ธาตุอาหารจากปุ๋ยเคมีถูกใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สี่ ครับ ช่วยให้ต้นยางพาราแข็งแรง ทนแล้ง และต้านทานโรคได้ดี การที่ต้นยางพาราได้รับธาตุอาหารที่ครบนั้น จะช่วยสร้างเสริมภูมิต้านทานทำให้รากแข็งแรง ลดการชะงักการเจริญเติบโตในช่วงที่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ หรืออากาศแล้ง อากาศหนาวเย็นจัดนะครับ ห้า ครับ เพิ่มปริมาณและคุณภาพของน้ำยาง ธาตุอาหารที่ครบถ้วน จะช่วยให้การสร้างท่อน้ำยาง การสร้างน้ำยางมีความสม่ำเสมอ น้ำยางออกมาสม่ำเสมอ มีความเข้มข้น เหนียวหนืดและคุณภาพดี ส่งผลต่อการผลิตน้ำยางในระยะยาวครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อดีของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาตรฐานสากลครับ วันนี้ปุ๋ยของเรานะครับกำลังเดินทางมานะครับหนึ่งรถพ่วงนะครับ ก็มีคนจับจองไปแล้วนะครับ ห้าหก ตันแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากใช้ปุ๋ยกับอาจารย์กัณหานะครับ โทรเข้ามาสั่งจองหรือโทรเข้ามาบอกจุดประสงค์บอกความประสงค์ของท่านได้เลยนะครับอ้อเน้นโทรนะครับ ไม่เน้นทัก ขอบคุณครับ